หลังจากที่ลงเล่นกิจกรรม Fierce Enemy Assault ในรอบนี้นะครับที่ประกอบไปด้วยเจ้า Musha Gundam แล้วก็ Command Gundam นะครับลงทั้งหมดด้วยกันก็คือระดับ Expert 15 รอบนะครับเพื่อเก็บในส่วนของเฟืองทั้ง 3 อันนะครับของ
日々の努力が実を結びましたね。
Command นะก็คือลงแค่ Expert นะครับ 15 รอบมันก็จะเก็บของระดับ Hard กับ Normal ครบเลยนะเป็น 3 เฟืองแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ Musha นะก็ Expert 15 ครั้งเก็บของ Hard แล้วก็ Normal ครบ 3 เฟือง ก็จะสามารถขึ้น 3 ดาวได้ทั้ง Musha แล้วก็ Command มาดูความสามารถกันนะครับ เดี๋ยวไปดู status แบบเต็ม max กันเลยนะ ตัว Musha Gundam จะเป็นสาย Attack นะครับดาบแดงก็คือมีค่า Attack สูงสุดถึง 11,342 HP นะครับป้องกันแล้วก็ Mobility กลางๆนะ 88,400 แล้วก็ 8,900 เดินได้ 5 ช่อง แล้วก็ตัวนี้จะบินไม่ได้นะครับ ได้อวกาศ พื้นโลกแล้วก็ใต้น้ำลด move ครึ่งหนึ่ง เป็น SD ที่เป็น Unit Link นะครับ แล้วก็มี shield ให้นะ ลด damage เวลาตั้งป้องกัน มี ability ที่เพิ่มค่า attack นะครับ ก็คือจะ attack 10%แล้วก็ถ้าเกิด HP ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ attack เพิ่มอีก 10%ถ้า HP ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เพิ่ม defense อีก 10%ก็คือทั้งอึดนะครับ แล้วก็โจมตีแรง ถ้า HP น้อยลง เพียงแต่ว่าเป็นเงื่อนไขที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็คือต้อง HP ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็คือใกล้ตาย สกิลหลักจะประกอบไปด้วย 2 สกิลนะครับที่เป็นสีส้มคือ Full Burst ระยะ 2-4 ช่อง Power 5,640 ถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับ ใช้ range คำนวณเป็น Special แล้วก็ HP ยิ่งน้อยนะครับ ยิ่งโจมตีแรงสูงสุด 15%อีกท่าหนึ่งจะเป็น h e o t a n Funnel อันนี้ 2-4 ช่องเช่นกันนะครับ ระยะไกลสุดจะแรงขึ้น 10% Power 4,440 นะครับ เบากว่าท่าเมื่อกี้เป็น range เหมือนกันนะ แล้วก็เป็น Special มีค่า Critical นะครับสูงนะ อันนี้ท่านี้จะสูงกว่า 20%อีกท่าหนึ่ง 10%อีกท่าหนึ่งคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ จะเป็นทาเนกาชิมะไรเฟิลนะครับ 1-3 ช่องเป็น range นะ physical แล้วก็ท่าสุดท้ายจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะใช้เป็นนิจิรินใช่ไหมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของพวกลิขสิทธิ์ชื่อด้วยนะ ของไอ้พวกดาบป่าปีศาจนั่นแหละ แล้วก็นี่จะเปลี่ยนชื่อเป็น BLQ มารุนะครับ ก็คือ 1 ช่อง melee physical 4,200 โดยท่าดาบ 1 ช่องจะใช้ปิดจุดอ่อนนะครับ ในส่วนของระยะที่ระยะยิงไกลนะครับ โดยรวมถือเป็น unit สายดาบที่มีค่าพลังโจมตี power ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ แล้วก็ระยะยิงก็คือหวังผลได้คือ 4 ช่อง ผู้ขับขี่ลิงก์จะโดดเด่นทางด้าน status range นะครับที่เป็นการคำนวณอาวุธหลัก 2 ท่า 676 เพราะว่ามีการเพิ่ม range นะครับ 15%เพิ่ม damage 15%แล้วก็อันนี้มันลิงก์อยู่แล้วนะขับ SD ก็ตัวมันเองนะครับจะเพิ่ม CS Change Step อีก 1 ขั้นเป็น CS 2 ครั้งนะครับได้ทั้งหมด 3 ครั้งถ้าเกิดสังหารศัตรูได้ มีสกิลที่สำคัญนะครับก็จะมี Attack Burst เพิ่ม damage 15% 1 turn แล้วก็เพิ่มระยะเดินอีก 1 ช่อง ก็ถ้านับในบรรดาตัวแจกนะครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวที่ 2 ที่เป็นตัวแจกระดับสีทอง ถัดจากเจ้าจีควักมาชูที่สามารถใช้ step ได้ 2 ขั้น ส่วน status สูงสุดที่ทำได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ปลด SP นะ ก็จะเป็น 3 ดาว 90 นะครับ ก็คือ status จะเป็นตามนี้นะครับ Attack 9,317 อีกตัวหนึ่งจะเป็น Command Gundam ตัวนี้ก็คือเป็นสาย tank status สูงสุดจะเด่นด้าน HP คือ 124,000 แล้วก็ Defense 9,900 นะครับ เดินได้ 5 ช่องบินไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใต้น้ำก็คือเต็มประสิทธิภาพนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแท้งที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าไม่มีโล่นะ เป็น unit link และค่าการป้องกันก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ Defense 5%เน้นไปที่ HP 10%แล้วก็มีต้านฟิสิกส์นะครับ 20% ในด้านของอาวุธอาวุธไกลสุด 2-4 ช่อง Missile Launcher ถือว่า power ค่อนข้างสูง แต่ว่าด้วยค่า attack ของสายแทงที่ค่อนข้างต่ำนะ ยังไงก็หวังผลเรื่อง damage ไม่ได้ 5,400 แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการลดนะครับ damage ของ Physical ลง 25% อีกค่าหนึ่งจะเป็น Laser Machine Gun นะครับในระยะ 1-3 ช่อง อันนี้จะเป็นลดความแม่นยำลง 12%นะ 4,080 power แล้วก็อีกค่าหนึ่งคิดว่าไม่ได้ใช้ระยะ 1 ช่องนะครับ เป็นมีดสั้น ทั้ง 2 ท่าใช้ range คำนวณ แล้วก็มันถูกออกแบบมาเพื่อต้านฟิสิกส์เนาะ เช่นเดียวกับพวกตระกูล SEED Status ตัวนี้นะครับก็มีค่า defense ค่อนข้างสูงอยู่ 616 แล้วก็จะเด่นที่สุดจะเป็นเรื่องของ reaction นะครับ การหลบหลีกถึง 606 แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวแท้งนะครับที่มีแค่โล่เดียว จริงๆ มันก็ควรจะมีโล่เดียวแหละ เพราะว่าความพลังป้องกันมันไม่ได้สูงเท่านะ มันเน้นการหลบหลีกซะมากกว่านะ ก็โล่เดียวแล้วก็เวลาตั้ง defense นะครับ support defense เพิ่ม defense 15%เน้น reaction นะครับ 15%แล้วก็เป็น unit link อยู่แล้วนะครับ ก็คือลด damage เพิ่ม damage 10% skill ก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับ จะมีการเพิ่มระยะอันนี้ถือว่าช่วยเพิ่มระยะสูงสุดเป็น 5 ช่องได้ แต่ว่าอันนึงที่ใช้งานได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ sway หลบ 100%นะครับ อย่างที่บอกมันคือหุ่นสายหลบ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความหนานะครับ defense ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้มี force guard แต่ในสถานการณ์จริงนะครับหุ่นประเภทสายหลบที่เน้นเรื่องของ reaction เนี่ยรวมไปถึงการหลบ 100%น่ะในสนามรบจริงๆนะครับถือว่าใช้งานยากเพราะว่า status ของตัวแท้งอ่ะมันไม่ได้สูงพอที่จะหลบหลีกได้ขนาดนั้นนะครับก็คือมันเป็นการวัดดวงระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับรวมกันแล้วระหว่างตัวหุ่นแล้วก็ผู้ขับขี่นะถือว่ามีโล่แค่โล่เดียว พลังป้องกันค่อนข้างต่ำถึงแม้จะมี HP สูงก็ตามนะครับเพราะว่ามันเน้นไปที่ประสิทธิภาพของการหลบหลีกซะมากกว่า ในแง่ของอาวุธนะครับก็ถ้าเกิดรวมกับ skill ก็ขยายได้สูงสุดคือ 5 ช่อง แล้วก็เน้นการลด damage กับการลดความแม่นยำซะมากกว่า จึงไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัวแท้งตัวอื่นนะครับที่ลดค่า attack โดยรวมสำหรับตัวนี้นะครับผมถือให้เป็นตัวแท้งระดับกลางๆ ที่หยิบมาใช้งานได้ยากพอสมควร status ที่สามารถไปถึงได้ในขั้นต้นก็จะเป็น 3 ดาวเลเวล90 นะครับ ก็คือจะเป็นค่า Defense อยู่ที่ประมาณ 8,100 แล้วก็ HP 100,000 ข้อจำกัดอีกประการหนึ่งของตระกูลซีรีส์ SD นะครับก็คือเรื่องของตัวที่เป็น tag นะ มันจะไม่สังกัดทั้ง UC Alternative นะครับ จะใช้งานได้เฉพาะในด่านที่ระบุเป็น tag SD Gundam นะครับ แล้วก็ tag Specialized เท่านั้น แล้วก็เพิ่งมี tag ใหม่สดๆร้อนๆนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นหุ่นของ Fierce Enemy Assault นะ ของเจ้าตัวนี้แล้วก็ทุกตัวที่สามารถหาได้ในอีเวนต์นี้ ตัวนี้เป็น one shot แล้วก็เป็นตัวเอก Protagonist ในขณะที่เจ้ามุชาก็จะเป็น SD นะครับ Specialized Protagonist แล้วก็ Unstoppable สังกัด Fierce Enemy Assault เช่นกันนะ ข้อจำกัดตัวนี้จะค่อนข้างเห็นชัดนะครับ เวลาคุณเอาไปลงอีเวนท์ที่มันจำกัดเฉพาะซีรีส์นะ ก็อย่างเช่นพวก Eternal นะครับ ที่ในปัจจุบัน SD Gundam ก็จะลงได้แค่ Specialized และรวมไปถึงการจัดหุ่นลงยานแม่นะครับ ก็ถ้า track ที่กว้างที่สุดก็จะเป็น track ของ UC ใช่ไหมที่มียานฟรีให้ แล้วก็ track Alternative ที่มียานฟรีให้ ก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ตัวที่เป็นซีรีส์ของ SD เนี่ย คุณก็ต้องจัดทั้งลำให้กลายเป็น SD นะครับทำให้การเลือกหุ่นมาใช้งานค่อนข้างจะจำกัดกว่าของฝั่ง UC แล้วก็ Alternative นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ mod นะครับที่ค่อนข้างจะ fix มากๆนะเพราะว่าใส่ได้แค่ SD แล้ว SD ก็จะแบ่งแยกย่อยกันไปอีกนะครับ อย่างอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะเป็นของเฉพาะลาโคนฮีโร่ใส่ให้กับ SD ทั่วไปไม่ได้ พูดง่ายๆว่าณเวลานี้นะครับตัวอย่างเจ้ามูชาเนี่ยเป็นตัวที่ CS 2 ครั้งก็จริงนะครับแต่ว่าแทบจะไม่มีอุปกรณ์ในการ boost ค่า Attack เลยนะครับมีแค่ดาบที่เพิ่ม physics melee แต่ถ้าหลักเจ้าตัวนี้นะครับดันเป็น range special จึงใช้งานไม่ได้ เช่นเดียวกับกรณีของ Command นะครับก็ใส่ได้แค่ตัวที่เป็นเกราะกับโล่นะครับที่ต้าน special แล้วก็ต้าน range อย่างไรก็ตามจากการเข้ามาของโหมด Challenge ใน Fierce Enemy Assault นะครับก็คือจะมีไอเทมในชั้นที่ 8 นะครับของทุกด่านเนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะผมเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นของ Fierce Enemy Assault นะครับที่สามารถใส่ได้ ก็จะมีทั้งด่านของมูชานะครับที่เป็นน่าจะเป็นเพิ่ม Attack เนอะแล้วก็อีกอันก็จะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่ม HP นะครับตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึง Challenge ของ Red Gundam นะครับในชั้นที่ 8 ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเพิ่มพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วความน่าสนใจของมูชาแล้วก็ Command นะครับผมให้คะแนนตัวมูชานะครับคิดว่าเป็นตัวที่สามารถเก็บตัวที่ 2 ได้นะแล้วก็ไปใช้งานนะครับให้เป็นตัวที่มีความสามารถในการ CS 3 ครั้ง แล้วก็เป็นตัวที่พลังโจมตีสูงในสายของ SD Gundam ส่วน Command เนี่ยผมคิดว่าเก็บแค่ตัวเดียวนะครับ3ดาวก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องเก็บเพิ่มนะครับ หน้าตาของทีม SD Gundam ตัวแจกนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะมีไนท์มีซาตานแล้วก็มีเซอองเนาะแล้วก็เจ้าตัวมุชานะครับก็คือใส่ไปได้เลย 2 ตัวนะ แล้วก็ถอดเจ้าตัวที่เป็นแทง Command ได้เลย นั่นก็เพราะว่าโดยภาพรวมผมคิดว่าเจ้าไนท์กันดั้มถือว่าทำหน้าที่ตัวแทงได้เพียงพอแล้วนะครับสำหรับทีม SD Gundam ตัวแจก ซึ่งถึงแม้ตัว SD Gundam นะครับจะมีข้อจำกัดในหลาย ๆ ด้านนะ แต่ก็จะมีข้อดีในแง่ที่ว่าถ้าเกิดคุณสามารถปั้นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 มาได้นะครับ มันจะแถมนักบินมาให้ด้วยไง ก็เลยกลายเป็นคุณสามารถมีตัว CS 2 ขั้นนะครับถึง 2 ตัวในทีมได้ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ 3 ตัวก็ได้ ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้า Musha Gundam แล้วก็ Command Gundam นะครับตัวแจกของ Fierce Enemy Assault รอบนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ